ยินดีต้อนรับสู่เกมของผม ผมจะเป็นผู้ดูแลและผู้บรรยายให้กับคุณ กฎของเกมนี้แสนจะเรียบง่าย เล่นเกมให้จบ แล้วคุณจะได้รับรางวัล
That was a signal. You don't tell me how to do so. I'm right away, I am. Hey, we should get some sparkles so I could fall in love
นี่คือเจ้าหนู เคราะห์ร้าย
and fight monsters.
เธอเป็นเด็กน้อยแสนดีจากครอบครัวที่ไม่ได้ดีนัก
ประกายวิบวับสำหรับเธอ และประกายวิบวับสำหรับเธอ และอีกหน่อยสำหรับฉัน <laughs>
อ้อที่น่าเศร้าคือ วันนี้เป็นวันที่เธอจะต้องตาย
ฮะ หนูได้ยินคุณนะรู้ไหม
โอ้ ได้ยินเหรอ
อือฮึ คุณอยู่ในหัวของหนูเหรอคะ
อืม ก็โอเค ใช่
<laughs> โอเค หนูจะเรียกคุณว่า คุณเสียง คุณพูดว่าหนูจะตายวันนี้เหรอคะ
ตายเหรอ ไม่ ไม่มีใครพูดสักหน่อยว่าจะมีใครตายวันนี้
ฮะ ไม่มีใครพูดงั้นเหรอคะ
รู้ไหม ฉันเตรียมเกมไว้ให้เธอด้วยนะ
เกมเหรอคะ ให้หนูเนี่ยนะ
ถ้าเธอสามารถไปถึงจุดจบของเกมนี้ได้ ฉันจะมอบความสุขชั่วนิรันดร์ให้กับเธอ ตกลงไหม
ความสุขนิรันดร์งั้นเหรอ หนูว่าจะเอาไปให้แม่ล่ะ โอเคค่ะ ตกลง
วิเศษมาก เยี่ยมไปเลย พร้อมเล่นหรือยังล่ะ
ค่ะ
ภารกิจแรกคือ ออกไปจากบ้านหลังนี้
โอเค ได้เลยค่ะ ดูสิ หนูวาดภาพนี้ด้วยล่ะ เขาคือจิ้งจอกที่หนูเจอนอกหน้าต่าง หนูเรียกเขาว่าเบนจามิน เป็นจิ้งจอกที่น่ารักสุดๆ
เออฉันไม่ค่อยสนใจพวกจิ้งจอก
ดูสิ นี่คือที่ซ่อนลับของหนู
โอ้ น่าทึ่งมาก แล้วทำไมเธอถึงต้องมีที่ซ่อนลับด้วยล่ะ
หนูไม่ชอบเลยเวลาที่พ่อกับแม่ทะเลาะกัน แต่พอมานี่หนูจะได้หลับตาฝันและท่องโลกไปไกล
อย่างนี้นี่เอง
เอ๊ะ นี่คือปั๊บซี่ ผู้พิทักษ์ที่ซ่อนลับ เห็นตาของเขาไหม มันเป็นแผลจากการต่อสู้กับสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดเลยฟังดูน่ากลัวนะ
ใช่แล้วค่ะ นี่คือไดอารี่ของหนู หนูไม่เคยให้ใครอ่านเลยนะ อยากดูไหมคะ หนูน่ารักจัง <laughs>
นี่วาดเองทั้งหมดเลยเหรอ
อือฮึ <laughs> เบนจามิน
เออ เป็นจิ้งจอก
ใช่ค่ะ <laughs> เฮ้อหยีตลอดกาล <laughs> อุแหวะแห่งรัก ยังไงล่ะคะ หนูไม่ชอบเลยเวลาที่พ่อทำร้ายแม่ นั่นคือฮีโร่ เขาเป็นเพื่อนคนญี่ปุ่นของหนูเอง เขาเป็นผีนะ กากเพชร หนูชอบกากเพชรมากๆ ดูสิ หนูวาดรูปสวยไหมคะ
ใช่สวยมากเลยล่ะ
หนูระบายสีด้วย
น่าประทับใจ
<laughs> หนูฉี่ในทะเลสาบด้วยล่ะ มันอุ่นมากเลย ดูรูปนี้สิ หนูยังเป็นเด็กอยู่เลย
น่ารักนะ
ตอนนี้หนูโตแล้ว เป็นคุณผู้หญิงตัวน้อย หนูชอบสมุดระบายสีมากเลยล่ะ หนูจะเอาไปด้วยแล้วกัน เผื่อว่าหนูเบื่อ โอเคไหมคะ หนูชอบเต้นล่ะ <laughs> อือฮึ มันคือเพลงที่จะดังไปตลอดกาล ดูสิ หนูทำตุ๊กตากระดาษพวกนี้ขึ้นมาเองด้วย นี่คือคิมเบอรี่ส่วนนี่ก็สตีเวน พวกเขาออกผจญภัยต่อสู้กับปีศาจผู้ชั่วร้าย <laughs> กากเพชรของหนู หนูเคยเห็นสัตว์ประหลาดอยู่ในนี้ด้วยแหละ หนูชูนิ้วใส่มันแล้วมันก็ไม่กลับมาอีกเลย
ก่อนจะออกไปเธอจะเอาของเล่นชิ้นไหนไปดีล่ะ
หนูเอาไปทั้งคู่ไม่ได้เหรอ
ไม่เธอเอาไปได้แค่ชิ้นเดียว และจำไว้ว่าตัวเลือกของเธอนั้นมันสำคัญกว่าที่เธอคิดนะ
ก็ได้ค่ะ หนูเลือก หนูเลือกเอาก้อนหินที่พ่อเคยปาใส่หนูไปค่ะ
เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ หนูเรียกเขาว่าสโตนนี่ เพราะว่าเขาเป็นหินยังไงล่ะ เข้าใจไหมคะ
เจ้าก้อนหินสโตนนี่ เข้าใจตั้งชื่อนี่
ขอบคุณค่ะ อ๋อ คือว่านะ หนูชอบโรยกากเพชรใส่ข้าวของ พวกมันจะได้สวยเลิศไปเลยค่ะ <laughs> แทนแทน <laughs> แจกความสดใสให้กับทุกอย่าง
คุณน่ะที่อยู่นอกจอ จำได้ไหมที่ผมบอกคุณว่าเธอจะตายวันนี้ ช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับระหว่างเราเข้าใจไหม
นี่คือคุณยาย ฉันก็ใช้ผ้าอ้อมเหมือนกันนะ <laughs>
เธอยังใช้ผ้าอ้อมอยู่งั้นเลย
เปล่าค่ะ หนูใช้เมื่อปีที่แล้วตั้งหาก คุณแม่ชอบเก็บสะสมแก้ว หนูเคยทำแตกไปสองสามใบเพราะหนูวิ่งเร็วเกินไปหน่อย
แล้วแม่รู้หรือเปล่าว่าใครเป็นคนทำ
ไม่ค่ะ คุณแม่ชอบเก็บสะสมแก้ว หนูเคยทำแตกไปสองสามใบเพราะหนูวิ่งเร็วเกินไปหน่อย
แล้วแม่รู้หรือเปล่าว่าใครเป็นคนทำ
ไม่ค่ะ แต่หนูก็โดนเศษแก้วตำเท้าไปตั้งห้าวันเลยแน่ขอร้องอย่าหล่นนะอย่าหล่น ป้าเอ้ย แตกหมดเลยทีนี้
นั่นแหละตัวอย่างที่ดีของเหตุและผลที่ตามมา
อย่าบอกใครนะคะ
ไม่ต้องห่วงเชื่อใจฉันเถอะ
โอเค ขอบคุณค่ะ หืม บางทีหนูอาจจะซ่อมมันได้นะ จะซ่อมมันแล้วนะ หนูทำได้ ได้จริงด้วย ดูสิ นั่นหนูเอง แม่บอกว่าหนูต้องยิ้มถึงหนูจะเศร้าอยู่ก็ตาม เพื่อนพ่อหนูเขาเป็นนายพราน แล้วก็เป็นคนล่ากวางตัวนี้ ลูกสาวเขาชื่อเอริก้า เธอคิดว่าปืนนั่นเป็นของเล่น เธอก็เลยปั้งปั้งใส่แม่และพ่อของเธอ แล้วพวกเขาก็ตายกันหมด เธอเสียใจมาก <laughs>
เออในนี้กลิ่นเหมือนบุหรี่เลยฮะ
ใช่ค่ะ นั่นแม่หนูเอง แม่ชอบดื่มน้ำผลไม้ด้วย
งั้นเธอพร้อมที่จะทำภารกิจแรกหรือยัง
พร้อมค่ะ หนูจะเอารางวัลมาให้ได้ แย่ศพกระต่ายอีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่พ่อจะรู้ว่าหนูอยากให้มันมีชีวิตอยู่มากกว่า แม่จ๋ากินอย่างเหม็นเลยมันคืออะไรเนี่ย
ซากสัตว์ยังไงล่ะ
อีตลอดกาล เย้แจกความสดใสให้กับซุป <laughs> เมื่อคืนนี้มันเป็นมื้อค่ำที่ดีมากๆเลยล่ะเพราะว่าคุณแม่ไม่ได้เมามากแถมคุณพ่อยังทักหนูว่าไงด้วย พอโตขึ้นหนูอยากจะเป็นเหมือนแม่นะเป็นนักดื่มน้ำผลไม้ วันนี้พอดีเลย หนูออกไปเล่นข้างนอกนะคะแม่ สวัสดีตอนเช้าจ้า
มันบ่ายแล้วนะ Misfortune
อ้าวเหรอคะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะคุณตอนเช้า
เออ
<laughs> จำเป็นจะบินได้ไหมคะ นี่คือที่ที่หนูเจอเขา เขาหลบซ่อนอยู่ในถังขยะ แล้วเราก็สบตากัน จ้องตาเป็นมันเลย
ใช่ เธอเล่าเรื่องนั้นให้ฉันฟังแล้ว อย่าไปเชื่อใจพวกจิ้งจอกมาก พวกมันนิสัยไม่ดี
อะไรนะจิ้งจอกนิสัยไม่ดีเหรอ <laughs> ไม่จริงซะหน่อย สระน้ำนี่กลิ่นมันส้วมเลย <laughs> เพราะหนูฉี่ลงไป
นั่นน่าขยะแขยง
ไม่แหวะเท่ากับที่พ่อหนูอ้วกลงไปหรอก นั่นแหละแหวะของจริง นี่คือที่ที่พ่อชอบมานอนบ่อยๆ พ่อจ๋า สวัสดีเจ้าเหมียว มานี่สิ มาสิ เจ้าเหมียว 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 เจ้าเหมียวอย่าหนีสิ บ้าเอ้ย หนูไม่เคยได้รูปสัตว์น่ารักน่ารักเลยอะ
เอาละก่อนที่เราจะไปกันต่อ เธอต้องรู้กฎของเกมซะก่อนนะ Misfortune
ได้ค่ะ
จำเอาไว้ว่าการเดินทางนั้นจะเต็มไปด้วยตัวเลือก
ตัวเลือกโอเคค่ะ
มันไม่มีผิดมีถูก มีเพียงผลที่ตามมา
โอเคค่ะ ผลที่ตามมา
เมื่อจบเกมแล้ว ความสุขนิรันดร์ก็จะเป็นของเธอ
พร้อมแล้วค่ะ
ภารกิจต่อไปของเธอก็คือการข้ามถนน
ได้ค่ะ หนูทำได้อยู่แล้ว มองไปทางซ้าย มองไปทางขวา มีรถไหม ไม่มี โอเค หนูไปแล้วนะ หนูเห็นสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดอะไรกัน ฉันไม่เห็นเลย
มันอยู่ตรงนั้นหนูเห็นจริงๆนะ
อาจจะเป็นแค่จินตนาการของเธอก็ได้
เออก็จริงหนูจินตนาการสัตว์ตัวใหญ่เลย
ไปเถอะ มีความสนุกรออยู่นะ
ก็ได้ค่ะ ดูสินกหลับล่ะ
Misfortune ไปเถอะ
Hmm.